สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องรับที่เป็น Standard Def นะครับความคมชัดมาตรฐานเนี่ยออกแล้วก็ใช้เครื่อง High Def แทน วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยในกรณีที่มันเป็นเครื่อง Standard เนี่ย การต่อสายส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายแบบ เอ วี อย่างนี้นะครับเป็นสาย เอ วี ฉะนั้นความคมชัดจะสู้สายแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็สายสัญญาณเข้านี่สาย เอ วี นะครับปลั๊กเสียบไฟสายที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นสายต่อไปจะใช้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แทนนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นสาย เอ วี เครื่องอันนี้เครื่องเป็น Standard นะครับเครื่องเป็น Standard Def นะครับ เป็นมีแค่สาย เอ วี นะครับฉะนั้นความคมชัดจะสู้ High Def ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของเครื่องรับ High Def ก็แล้วกันนะครับว่าต่อจำอย่างไรนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนเครื่องรับเป็นรุ่นความคมชัดสูงเป็น High Def ของ THAISAT นะครับรุ่นนี้เป็น THAISAT Mini นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาด สวยงามนะครับนี่ก็เป็นตัวถัง โลหะนะครับ ตัวช่องต่อก็จะมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นี่เรื่องของความคมชัดสูงต้องต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สำหรับทีวีรุ่นเก่าก็ใช้ต่อผ่านตัว เอ วี ได้นะครับ ตัวนี้มีช่องต่อ อาร์ เอส สองสามสอง ตัวนี้สำหรับอัปโหลดในกรณีเครื่องมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยครับ สามารถที่อัปโหลดได้ตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดฝาเครื่องออกนะครับก็ใช้อัปโหลดที่ที่ตรงนี้ได้เลย นะครับส่วนตรงนี้ก็ต่อสำหรับสายสัญญาณดาวเทียม นะครับนี่ก็ต่อสายไฟ นะครับก็ไฟไฟเลี้ยงเป็นอะแดปเตอร์จากภายนอกนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านข้างของเครื่องตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับใช้ในการที่ บันทึกรายการได้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันสามารถที่จะใช้ ยู เอส บี เนี่ยหยุดภาพรายการที่กำลังรับชมอยู่ได้นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการใช้งานนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็น จุดที่แสดงตัวเลขช่องนะครับมีตัวเลข แอล อี ดี แสดงตัวเลขช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาต่อเครื่องกันดูครับ การต่อเครื่องนะครับ ก็ ในส่วนของสายก็ต่อแค่สามเส้นนะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ สายดาวเทียมนะครับ แล้วก็สาย ตัวจ่ายไฟ ส่วนสาย เอ วี เราไม่ต้องใช้เลยเพราะว่าถ้าเราต้องการความคมชัดสูงสาย เอ วี ไม่ใช้นะครับเอาออกก่อน นะครับไม่ใช้โอเคเดี๋ยวผมต่อนะครับต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสายสัญญาณ นะครับตัวเสียบไฟเดี๋ยวที่หลังเลยหลังเพื่อนเลย นะครับสายสัญญาณ นะครับ แล้วก็เสียบตัวปลั๊กไฟ นะครับ ใช้แทนเครื่องเดิมได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวรีโมทรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำปุ่มการใช้งานต่างๆ โดยเฉพาะปุ่มพิเศษเนี่ยนะครับ ปุ่มลัด ที่จะเข้าไป ดูทีวีไทย ดูทีวีดิจิตอลเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับ กลุ่มช่อง High Def นะครับ และกลุ่มช่องข่าวช่องเด็กนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้เครื่องนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ